ราชค่ะ สวัสดีพ่อใหญ่สีจากพี่โชติดานะคะ สวัสดีพ่อใหญ่สีจากพี่สุจากพี่ <laughs> จากมาดามสุพนีค่ะ สวัสดี แต่มา ทำธุรกิจอยู่ที่ลพบุรีใช่ไหมคะ สวัสดีไอ้ตุ่นจากอาจิมามูลาสินนะคะ รักกันครับ2 ทุ่มครึ่งของใครเนาะ สวัสดียายนีจากอาจิมามูลาสินค่ะ สวัสดี จ้าแม่วันตอบกับมาดามสุพนีว่าจ้านะคะ สวัสดีแม่วันจากอาจิมามูลาสินค่ะ สวัสดีค่ะคุณไอ้ตุ่นจากแม่พัชรินนะคะซูซี่บอกว่าไม่ทานมื้อเย็นป๊าดเก่งมากเลยอ่ะ อุ้ยพี่ซูซี่เก่งจัง <coughs> ยังเลยค่ะแม่อีทหวานไม่ขึ้นนะคะ เมื่อเช้าส้มไปบ้านแม่อีทอ่ะส้มเห็นแล้วว่า จ้าแม่วันตอบกับมาดามสุพนีว่าจ้านะคะ สวัสดีแม่วันจากอาจิมามูลาสินค่ะ สวัสดีค่ะคุณไอ้ตุ่นจากแม่พัชรินนะคะสวัสดีค่ะคุณสุจิริจากพี่ปูสนิสาค่ะ สวัสดีน้องปูจากมาดามสุพนีค่ะ สวัสดีคุณอุไรนะคะ จากมาดามสุพนีค่ะ ยินดีต้อนรับพ่อใหญ่วิจิตรด้วยนะจ๊ะ มีมาดามสุพนียนีเพิ่มพูนค่ะ วันนี้หวานไม่ขึ้นนะคะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับคุณบุญสีตาด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับคุณ บุญเรือนด้วยนะจ๊ะ สองทุ่มครึ่งได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่อีทนะคะ จากแม่ไพวันประเสริฐศรีค่ะพ่อใหญ่ยังอยู่ไหมคะพ่อใหญ่ พี่ลำดวนร้องไห้แล้วเนี่ย พี่ลำดวนน่าจะร้อยมาลัยอยู่หรือเปล่า วันนี้วันอะไรวันนี้วันพระยินชื่อก็ชื่นใจแล้วจ้าแม่อีทคนหนองบัวลำพูนะคะ สวัสดีค่ะคุณอีทคนสวยค่ะ จากพี่โชติดาต่อไปสารนะคะ พี่ลำดวนร้องไห้แล้วเนี่ย พี่ลำดวนน่าจะร้อยมาลัยอยู่หรือเปล่า วันนี้วันอะไรวันนี้วันพระดูไลนะคะ จากแม่พัชรินค่ะ พี่ส้มกินข้าวกับอะไรคะพี่ส้มกินข้าวกับแกงส้มกระเจี๊ยบค่ะ สวัสดีลำดวนจากมาดามสุพนีค่ะ สวัสดีกบจากพี่แววตาค่ะ สวัสดีเพื่อนกบจากพี่แววตาขออภัยค่ะ สวัสดีจ้าแววตาจากยายอัมพารดาค่ะ สวัสดีเพื่อนแววตาจากพี่ภูสนิสาค่ะ สวัสดีมาดามตุ๊กตาจาก สวัสดีน้องส้ม สวัสดีพี่แววตาคำแพทย์ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของน้องส้มอนุชโพสิทธิ์นะคะ สวัสดีพี่แววตาจากอาจิมาโม เดี๋ยวยังไงส้มขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ สมุทรสาครฝนตกแทบจะความสวยระหว่างรอเพื่อนๆค่ะ รีบพอแล้ว ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเอง คุณซูซี่สวัสดีจากพระยาวิจิตรวงศาราชค่ะ พี่แววตากับน้องหวานไม่ขึ้นนะคะ ใครสะดวกขึ้นต่อหลังจากที่ ไม่ได้เปิดบ้านมา2 วันนะคะ นะคะยายนี คุณยายนีแม่นแม่นสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะสวัสดีค่ะน้องหวานจากอัมภัยชลาชิตจ้าสวัสดีค่ะพ่อใหญ่ศรีจากน้องภูมินค่ะสวัสดีพี่จันยาเอี่ยมสะอาดด้วยค่ะ สวัสดีกบกบจากพี่จันยาค่ะ ปุ๊หวานพริกมิกกันแล้วนะคะจัดไปค่ะสวัสดีจ้าน้องกบคนน่ารักจากยายอัมพรดาค่ะสวัสดียายอัมจากมาดามสุพนีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณทิติพรด้วยนะคะเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้เลยน้องปูสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรวงศาราชนะคะสวัสดีพ่อใหญ่วิจิตรนะคะจากพี่อุไรค่ะสวัสดีสวัสดีหวานจากน้องภูมินนะจ๊ะ พี่วันคนขยันจากยายอัมพรดามะลงมืดค่ะแม่อีทพ่อใหญ่วิจิตรสวัสดีแม่อีทคนหนองบัวลำพูด้วยนะคะสวัสดีลาลำดวนค่ะจากพี่พาด้วยนะจ๊ะจากแม่อีทคนหนองบัวลำพูนะจ๊ะสวัสดีครับคุณยายลำดวนจากน้องภูมินพิมพาจ้าคุณยายเลยเหรอน้องภูมิน แม่พัชรินค่ะสวัสดีพี่ตุ๊กตาจากพี่แววตานะคะสวัสดีพี่ลิงคนสวยจากพี่โชติดาค่ะสวัสดีพี่ซูซี่หนีเที่ยวด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของใหญ่ไม่ขึ้นหรือไม่ขึ้นค่ะมาดามสุพนีไม่แน่ใจค่ะไม่แน่ใจ น้องเก็บผ้ายังน้องส้มเหรอ เก็บเข้าเข้าออกออกอยู่งั้นนะคะฝนนะคะหนองบัวที่ไหนคะจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ สวัสดีค่ะน้องกบจากแม่ไพวันประเสริฐศรีค่ะน้องบัวลำพูซี่บอกว่าไม่ทานมื้อเย็นป๊าดเก่งมากเลยอ่ะ อุ้ยพี่ซูซี่เก่งจัง <coughs> ยังเลยค่ะแม่อีทบอกพี่ซูซี่จากอำไพชลาชิตค่ะมีน้องหวานอาจิมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องซูซี่คนสวยจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีครับคุณซูซี่จากน้องภูมินค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีภูมินพิมพาจ้ายินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของพี่ส้มอนุชโพสิทธิ์นะคะ ดีค่ะคุณปิ่นนะคะคุณปิ่นรับชมอยู่แต่ยังไม่ได้เข้ามานะคะสวัสดีคุณปิ่นด้วยนะคะจากแม่พัชรินค่ะยินดีต้อนรับคุณพัชนีด้วยนะคะ สวัสดีสตอรี่สีดำนะคะจากมาดามสุพรรณีค่ะสวัสดียายอัมไปยังคะสวัสดีอีกรอบเลยค่ะน้องปูสวัสดียายนีแม่นแม่นสวัสดีซูซี่บอกว่าไม่ทานมื้อเย็นป๊าดเก่งมากเลยอ่ะ อุ้ยพี่ซูซี่เก่งจัง <coughs> ยังเลยค่ะแม่อีทบอกก็ มีตกที่สมุทรสาครมีตกลงมาตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายโมงนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีผู้มินพิมพาจ้ายินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของพี่ส้มอนุชโพสิทธิ์นะคะ ยังเลยครับไม่หิวเหรอพี่ส้มกินตั้งแต่เย็นแล้วสวัสดีครับคุณยายนีจากน้องภูมินนะจ๊ะ สวัสดีจ้าคุณสุพนีจากแม่อีทคนหนองบัวลำพูนะจ๊ะสวัสดีพี่อุไรค่ะจากพี่ซูซี่จ้า แวะมาทักทาย คุณสตอรี่สีดำก็ยังอยู่นะคะทักทายได้นะจ๊ะมีพี่ลำดวนจันทสิงห์ด้วยนะคะ สวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะสวัสดีคุณสตอรี่สีดำด้วยนะคะจากคุณซูซี่จากพี่ซูซี่ค่ะ ยายอำสายเปย์สวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรวงศาราชนะ สวัสดีน้องส้มล้านวิวสวัสดีท่านอาจารย์สุปนียนีเพิ่มพูนจ้า สวัสดีสวัสดีอ๋อไม่เห็นสวัสดีพี่กบจากพี่แววตาค่ะสวัสดีเพื่อนกบจากพี่แววตาขออภัยค่ะสวัสดีจ้าแววตาจากยายอัมพารดาค่ะสวัสดีเพื่อนแววตาจากพี่ภูสนิสาค่ะสวัสดีมาดามตุ๊กตาจากไทยขอบคุณพี่อุไรมากเลยนะคะ สวัสดีพี่ลำดวนด้วยจ้าจากน้องอัมภัยนะจ๊ะมีคุณสตอรี่สีดำด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณลาตีจากแม่พัชนะคะ ลืมปิด พี่กบจากพี่แววตาค่ะสวัสดีเพื่อนกบจากพี่แววตาขออภัยค่ะสวัสดีจ้าแววตาจากยายอัมพารดาค่ะสวัสดีเพื่อนแววตาจากพี่ภูสนิสาค่ะสวัสดีมาดามตุ๊กตาจากพี่นะคะยายนี คุณยายนีแม่นแม่นสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะ สวัสดีค่ะน้องหวานจากอัมภัยชลาชิตจ้าสวัสดีค่ะพ่อใหญ่ศรีจากน้องภูมินค่ะ ต่อเลยนะคะผู้รับเหมามาแป๊บนึงนะโอเคค่ะแม่วานตามสะดวกเลยค่ะพี่ประหยัดไปไหนเนาะพี่ซูซี่คิดถึง เมื่อเช้าถามพี่สุดค่ะใครตอบพี่ส้มไม่มีจ้ะ ไม่มีปุ๊ เพราะว่าพี่แววไม่ขึ้นน้องหวานไม่ขึ้นค่ะ สุดค่ะใครตอบพี่ส้มไม่มีจ้ะ ไม่มีปุ๊ เพราะว่าพี่แววไม่ขึ้นน้องหวานไม่ขึ้นค่ะ เพิ่งถึงบ้านค่ะเพิ่งถึงบ้านนะคะครูใจเพิ่งถึงบ้านสวัสดีครูใจจากมาดามสุพรรณีค่ะสวัสดีค่ะพี่ใจจากอัมภัยชลาชิตค่ะ ทักทายเพื่อนๆครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้ไม่ใช่ช่อง สอนแต่งหน้าแต่อย่างใดนะคะไม่ใช่นะคะเรียนเข้ากรุงเทพก็คือไปกลับเอา มาดามสุพรรณีบอกว่าอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะคะของมาดามสุพรรณีนะคะ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่ศรีจากอำไพชลาชิตค่ะสวัสดียายอำนะคะจากแม่พัชรินค่ะ ปิดอันหนึ่งก่อน ไม่ก็สลับกันนะคะสลับกัน ปิดยายเอียด3 ทุ่ม เดี๋ยวยังไงส้มขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่วิจิตรจากคุณครูดวงใจนาดาบุตรนะคะสวัสดีคุณครูดวงใจนาดาบุตรจากแม่อีทคนหนองบัวลำพู ยังเลยครับไม่หิวหรอพี่ส้มกินตั้งแต่เย็นแล้วพ่อใหญ่วิจิตรบอกนะคะเป็นคนอุบลดันด้นมาอยู่ ปทุมธานีนะคะเหมือนพี่วิไลวันแน่เลยเป็นคนอุบลดันด้นภูเลยนะคะอายานีบอกว่ายายไม่ทันบ้านน้องภูนะจ๊ะสวัสดีค่ะน้องส้มสวัสดีพี่ลำดวนจันทสิงห์ค่ะสวัสดีค่ะคุณสตอรี่สี ลงมาเป็นช่วงๆนะคะ เมื่อคืนก็ตกนะคะเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนค่ะสวัสดีลำดวนจากพี่แววตาคำแพทย์นะคะสวัสดีแม่ลินจากอาทิมามูลาสินค่ะเอามีมาดามนีกับคุณสตอรี่สีดำด้วยนะคะ สวัสดีจ้าเจอกันก็แวะมาทักทายกันได้เลยค่ะ วันนี้ก็เปิดบ้านเหมือนเดิมนะคะในเวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ต่อนะคะสวัสดียายอำด้วยนะคะจากอาทิมามูลาสินค่ะสวัสดีค่ะยายอำจากพี่โชติดาต่อไพศาลค่ะสวัสดีแม่อีทนะคะจากพี่แววคนโก้ด้วยนะจ๊ะส้มเป็นคนสมุทรสาครค่ะ ไม่เคยย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ไหนเลยก็ อยู่ที่นี่ทำงานที่นี่นะคะเวลาดีพ่อใหญ่วิจิตรวงศาราชค่ะ